พี่พี เอฟ ซี ตอนเนี้ยผมเนี่ยกำลังจะเดินขึ้นไป หาน้องบุญช่วยนะพี่ เอฟ ซี นะ นี่ก็ทางขึ้นเขาของเรานะ ก็กำลังจะเดินทางเพราะน้องบุญช่วยเนี่ยหายไปนะพี่ เอฟ ซี ผมก็จะเดินทางขึ้นไปเลยนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะขึ้นไปเปิดคลิปข้างบนนะพี่ เอฟ ซี นะ ก็ ขึ้นไปคุยกันข้างบนดีกว่าไป ตอนนี้ไปขอตัวเดินทางขึ้นไปที่ข้างบนก่อนผมจะวิ่งขึ้นไปนะ สวัสดีครับสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะ ผมเอก AEK นะวันนี้ก็ผมเนี่ย จะขึ้นไปหาน้องบุญช่วยนะเพราะว่าผมโทร เพราะว่าเพื่อนนนท์เนี่ยมาฝากน้องบุญช่วยไว้กับผมนะเพื่อนนนท์เนี่ยได้ขึ้น ขึ้นไปบนเขานะขึ้นไปที่ที่ชายแดนนะฝั่งพม่าฝั่งนู้นเลยนะ ก็น้องบุญช่วยเนี่ยหายไปไหนผมก็ไม่รู้นะ เพราะว่าวันนี้น้องบุญช่วยเนี่ยอยู่บ้านผมทั้งวันเลยนะแล้วก็วันนี้ผมก็ตอนช่วงเย็นๆเนี่ยผมก็ไปซ้อมบอลนะผมก็ไม่ได้อยู่บ้านนะช่วงเย็น ผมก็ไปทำธุระส่วนตัวพอกลับมาเนี่ยน้องบุญช่วยก็หายไปนะ แล้วผมโทรกลับไปที่บ้านเพื่อนนนท์แล้วเนี่ยน้องบุญช่วยไม่ได้กลับไปนะ ก็ผมว่าน้องเนี่ยต้องขึ้นมาที่กระต๊อบแน่เลยนะผมจะลองขึ้นไปหาดูนะว่าน้องเนี่ยจะอยู่หรือเปล่านะ โอเคไปผมเนี่ยจะรีบเดินทางขึ้นไปกันเลยไป ผมเนี่ยก็รีบเดินทางขึ้นมาเลยนะ แล้วผมเนี่ยก็ลืมชาร์จแบตใส่ไฟฉายไว้ด้วยนะก็ไม่รู้ว่าแบตเนี่ยจะหมดที่ไหนนะ ก็ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่าถึงที่นะ เพราะว่าที่ชาร์จเนี่ยผมไฟฉายผมเนี่ยผมก็หาตั้งนานนะหาไม่เจอนะพี่พี เอฟ ซี นะ ต้องขอโทษด้วยถ้าแบตไฟมันไฟฉายมันแบตหมดก่อนนะ เพราะเวลาผมถ่ายเนี่ยโทรศัพท์เนี่ยมันไม่สามารถเปิดแฟลชได้นะ ผมเนี่ยก็จะรีบเดินขึ้นไปเลยนะ ไปผมเนี่ยจะรีบปิดกล้องสักพักหนึ่งแล้วก็ รีบเดินขึ้นไปที่กระต๊อบเลยนะ เพราะมันดึกแล้วนะแล้วน้องเนี่ยขึ้นมาตั้งแต่ พี่ผมคนที่บ้านผมบอกเนี่ยว่า น้องเนี่ยขึ้นหายไปตั้งแต่ผมออกมาเล่นบอลแล้วนะ พี่คนที่บ้านผมเนี่ยก็เลยคิดว่า น้องเนี่ยน่าจะไป หาผมที่สนามบอลหรือเปล่านะแต่ว่าน้องเนี่ยไม่ได้ไปนะผมเนี่ยสันนิษฐาน ว่าน่าจะขึ้นมาที่กระต๊อบนะเพราะว่า โทรไปที่บ้านเพื่อนนนท์แล้วอะ ที่บ้านเพื่อนนนท์บอกว่าน้องน้องเนี่ยไม่ได้กลับไปนะ ผมเนี่ยก็รีบเดินทางขึ้นมานะน้องต้นกล้าเนี่ยก็ขอมาด้วยนะ เพราะวันนี้น้องต้นกล้าก็ไปกับผมที่สนามบอลนะ แต่น้องบุญช่วยเนี่ยไม่ได้ไปเพราะว่ามีคนเยอะนะพี่พี เอฟ ซี นะ น้องเนี่ยไม่ชอบคนเยอะน้องก็เลยไม่ไปนะ แต่น้องต้นกล้าเนี่ยก็ไปกับผมนะ ผมนี่ก็ ขึ้นมาคนเดียวด้วยนะ ต้องระวังนะ แต่ว่าพวกหนังสติ๊กแล้วก็มีดเนี่ยพร้อมแน่นอน ขาดไม่ได้เลยนะ โอเคผมเนี่ยจะรีบเดินทางขึ้นไปก่อนนะ โอเคครับพี่พี เอฟ ซี ตอนเนี้ยผมก็ เดินทางขึ้นมาถึงใกล้ถึงกระต๊อบแล้วนะ มีสิ่งกีดขวางด้วยนะ ไม่รู้ว่าน้องเนี่ยอยู่หรือเปล่านะพี่พี เอฟ ซี นะ ถ้าผมไฟ ผมดับแล้วเนี่ยผมผมมันก็จะเหลือไฟแค่นี้นะ มันก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะพี่ เอฟ ซี พี่พี เอฟ ซี นะ ผมช่วย โอ้ ไม่มีคนอยู่นะพี่ เอฟ ซี แล้วน้องบุญช่วยเนี่ยหายไปไหนเนี่ยผมไม่รู้เลยนะ ถ้าไม่อยู่เนี่ยผมคงหาไม่เจอแล้วนะ ไม่รู้ว่าน้องจะขึ้นไปที่ ที่พ่อเขากระดูกพ่อเขาฝังเก็บไว้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่ามันอยู่ไกลมากเลยนะ นี่นะพี่พี่ เอฟ ซี ไม่มีใครอยู่เลยนะ มันช่วย น้องบุญช่วย โอ้ เนี่ยเดินทางขึ้นมาไกลมากนะรีบวิ่งขึ้นมาเลยนะ โอ้ผมก็คิดว่าน้องเนี่ยน่าจะขึ้นมานี่นะ น้องต้นกล้าก็ตามผมมาด้วยนะเมื่อกี้เนี่ยผมก็ให้น้องกลับไปก่อนนะ เพราะว่าผมเนี่ยไม่อยากพาน้องมานะดึกแล้วด้วยนะ เพราะว่ามันอันตรายมากเลยนะ แล้วช่วงหลังๆเนี่ยผมเนี่ยไม่ค่อยได้ขึ้นมาด้วยไม่รู้ที่นี่มีอะไรลงมาหรือเปล่านะ เพราะฝั่งทางทางทางชายแดนเนี่ยเขาก็ยังยิงกันอยู่นะผมยังได้ข่าวว่ามีพวกผู้อพยพมาเนี่ยมากเลยนะ ฝั่งไทยเนี่ยที่ทางพวกฝั่งด้านนู้นนะเขายิงมานะตามชายแดนนะ ตอนนี้ผมเนี่ยเหนื่อยมากเลยนะผมคงจะนั่งพักก่อน โอ้ผมขึ้นมาไกลมากเลยนะพี่ เอฟ ซี นะ โอ้โห โอ้เลยนะพี่ เอฟ ซี นะถ้าใครจะเห็นนะจะมีดวงไฟนู่นเลยนะ โห แล้วบ้านผมเนี่ยอยู่ไกลด้านจากด้านนู้นมากเลยนะ บ้านผมอยู่ฝั่งด้านนู้นนะแต่ด้านเนี้ยเป็นดวงไฟทางหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งนะ ผมเนี่ยก็สันนิษฐานไว้ว่าน้องเนี่ยน่าจะขึ้นมาที่นี่นะเพราะว่า เพื่อนนดก็ไม่อยู่นะเล็กก็ไปกับเพื่อนนดด้วยนะไปด้วยกันที่ชายแดนนะ ผมเนี่ยคงจะต้องตามหาน้องแถวหมู่บ้านอีกรอบหนึ่งนะไม่รู้น้องเนี่ยไปนั่งแอบที่ไหนหรือเปล่านะ ก็ เป็นอันตรายอยู่นะ พอน้องหายไปเนี่ยเราไม่รู้ว่าน้องไปไหนนะถ้าขึ้นมาจริงๆเนี่ย ว่าน้องมาเจออะไรเข้าหรือว่าน้องหายตัวไปนะ แล้วก็ถ้าพี่พี เอฟ ซี ท่านใดที่โทรหาเล็กกับเพื่อนไม่ติดก็ ทางฝั่งชายแดนนะไม่มีสัญญาณนะ เพื่อนเล็ก น้องเพื่อนนดกับน้องผมเนี่ยขึ้นไปหา ดูพวกน่าจะไปหาพวกต้นผึ้งหรือว่าน้ำผึ้งอะไรสักอย่างนี่แหละนะที่เล็กเนี่ยได้บอกผมเอาไว้นะ ไม่ผมขึ้นมาก็ไกลมากเลยนะคิดว่าจะเจอนะ แล้วน้องน้องบุญช่วยเนี่ยก็ไม่อยู่ด้วยนะ แล้วก็เป็นเวลาเนี่ยตอนนี้ก็สองทุ่มครึ่งแล้วนะผมขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่ทุ่มกว่าๆทุ่มเศษๆนิดหน่อยนะ โอ้ผมเดินทางขึ้นมาเนี่ย โหใช้เวลาเยอะผมอุตส่าห์วิ่งขึ้นมาแล้วนะ นี่ก็สองจะสองทุ่มอยู่แล้วนะ โอ้ สักพักเนี่ยผมคงจะเดินทางกลับเลยนะพี่พี่ เอฟ ซี นะเพราะต้องเดินทางกลับไปไกลมากๆเลยนะ โอ้โห กว่าจะกลับไปถึงนี่ก็คงต้องแบบต้องรีบตามหาน้องบุญช่วยต่อนะ เพราะว่าน้องบุญช่วยเนี่ยก็นานๆทีได้จะขึ้นไปหามาขึ้นมาหาผมที่บ้านนะแล้วเพื่อนนดก็เอาเพื่อนเอาน้องเนี่ยมาฝากไว้กับผมนะเพราะว่าเพื่อนนดเนี่ยจะขึ้นเขากับเล็กนะ พี่ เอฟ ซี เหมือนผมเนี่ยจะได้ยินเสียงเหมือนจะมีคนลงมาจากเขานะ เหมือนผมเนี่ยจะได้ยินเสียงนะ เหมือนคนเนี่ยจะเดินลงมาจากเขานะ ฝั่งด้านบนด้านนู้นเลยนะ หูผมฝะแว่วไปหรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจนะแต่เมื่อกี้ผมผมจะได้ยินเสียงคนเดินลงมานะ น่าจะมีสองถึงสามคนนะพี่ เอฟ ซี นะ ลองเดินไปดูนะ ต้องเตรียมอาวุธให้เรียบร้อยนะพี่ เอฟ ซี นะอาวุธก็ต้องพร้อมด้วยนะ ไฟตอนนี้ไฟผมจะเริ่มอ่อนแล้วนะ เพราะแบตเนี่ยเริ่มหมดแล้ว ผมพยายามหาดูไฟนะไม่มีไฟลงมาเลยนะ ถ้าเหมือนผมจะได้ยินเสียงคนนะ วันนี้ก็ผมเห็นเนี่ยมีคนเดินลงมาจากเขาลูกนี้ด้วยนะ แต่เนี่ยผมเห็นหน้าไม่ชัดนะว่าเป็นใครนะ ผมก็ไม่ได้ถามผมก็ อยากจะลงไปถามดูว่ามีคนเห็นไหมมีคนเดินลงไปนะวันนี้เป็นผู้ชายร่างไม่ใหญ่มากนะมันจะเป็นผู้ชายผอมแห้งนะ เดินลงมาจากเขาทางด้านนี้ลงไปที่หมู่บ้านนะ ผมจะลองไปกลับไปถามดูว่าเจอไหมว่าเป็นใครผมจะไปถามดูนะว่า เจอพวกเจอใครขึ้นมาหรือว่าเจอสิ่งพวกเจอพวกคนแปลกหน้าบนเขาไหม เพราะเห็นแกเนี่ยเดินคนเดียวนะถอดเสื้อเดินลงมาจากเขานี่เลยนะ ถอดเสื้อเดินแล้วก็สักยันเต็มตัวเลยนะผมเนี่ย ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครนะ น้องบุญช่วยเนี่ยก็อยู่ที่ไหนเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะพี่พี่ เอฟ ซี นะแต่ผมว่าเนี่ยผมจะเดินทางกลับลงไปเลยนะ เพราะว่าน้องเนี่ย น้องเนี่ยหายไปไหนผมก็ ไม่แน่ใจนะพี่พี่ เอฟ ซี นะ สันนิษฐานเนี่ยน่าจะ ขึ้นมาเนี่ยแต่ว่าผมขึ้นมาแล้วก็ไม่เจอนะ นี่นะ โล่งมากนะแล้วแบตไฟแบตเนี่ยเริ่มหมดแล้วนะ ไฟเนี่ยเริ่มไม่ค่อยสว่างแล้ว โอเค ผมว่าเนี่ยผมจะเดินทางกลับ ดีกว่าผมจะลองกลับไปหาที่บ้านดูนะ เมื่อกี้เนี่ยหอบหอบมากเลยเมื่อกี้หายใจแรงมากตอนขึ้นมาถึงเนี่ยเพราะผมวิ่งขึ้นมาเลยนะ ผมก็ไปดูกรมอุตุมานะวันสองวันเนี่ยฝนน่าจะตกแล้วนะ ไฟไหม้เนี่ยช่วงนี้ก็ไฟไหม้ไปอีกแถบด้านนู้นเขาอีกฝั่งด้านนู้นแล้วนะ ทางหมู่บ้านผมเนี่ยไฟหยุดแล้วนะเพราะเขาเนี่ยมาทำที่กันไฟไว้นะ นี่นะ ทำแนวกันไฟอย่างนี้เลยนะ ตามเป็นร่องๆไปเลยพี่ เอฟ ซี นี่นะ ไฟไหม้มาถึงแค่นี้นะ เป็นพวกกรมป่าไม้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ มองกันไม่มองโทษต้องขอโทษพี่พี่ เอฟ ซี ด้วยที่มองทางหรือว่ามองอะไรไม่ค่อยเห็นแล้วนะเพราะว่าไฟฉายผมเนี่ยแบตเนี่ยใกล้หมดแล้วนะ โอเคงั้นลงไปเจอกันด้านล่างเลยนะพี่พี่ เอฟ ซี นะผมเนี่ยจะขอตัวเดินทางกลับลงไปก่อน ไปถึงด้านล่างเดี๋ยวค่อยว่ากันไป โอเคพี่พี่ เอฟ ซี ตอนเนี้ยผมก็ เดินทางกลับลงมาจะถึงตีนเขาแล้วนะพี่พี่ เอฟ ซี นะ ก็ ขึ้นมาแล้วไม่เจอน้องจริงๆนะ ก็จะลองกลับไป หาน้องดูที่ กลับเดินลงไปต้องเดินลงไปนะถ้าขับรถไปเนี่ยน่าจะสวนกันนะแต่ผมผมว่าผมจะเดินลงไปที่บ้านเพื่อนนนท์เลยนะ ไม่รู้ว่าจะเจอน้องหรือเปล่าเพราะผมโทรกลับไปรอบหนึ่งแล้วเนี่ย ผมเนี่ยไม่เจอ ไม่เจอนะ ไฟเนี่ยไฟผมเนี่ยแบตหมดไปแล้วนะพี่พี เอฟ ซี นั้นต้องขอโทษพี่พี เอฟ ซี ด้วยนะ อุ้ย ทางมันลื่นมากเลย ต้องขอโทษพี่พี เอฟ ซี ด้วยนะเพราะว่าไฟเนี่ยมันไม่พอนะ นี่นะมันก็ต้องใช้แฟลชโทรศัพท์อะ ตอนนี้ก็ผมกลับเดินลงมาเนี่ยน่าจะประมาณเกือบสี่สามทุ่มครึ่งแล้วนะ ประมาณสามทุ่มครึ่งแล้ว ก็จะคงจะกลับไปอาบน้ำแล้วก็ กลับไปหาน้องเสร็จแล้วก็จะกลับไปอาบน้ำก็คงจะนอนเลยนะ เพราะพรุ่งนี้ผมคงต้องไปส่งของ ขอโทษนะถ้ามันเอาไฟฉายถ้าขึ้นเนี่ยมองขึ้นไปเนี่ยมันจะมองทางไม่เห็นเลยนะแต่ถ้ามองลงเนี่ยมันก็ยังเห็นทางนะพี่ เอฟ ซี ต้องขอโทษด้วยนะที่ไม่ได้ส่องตอนเดินกลับนะ นี่นะมันมองมืดไปหมดเลยนะพี่ เอฟ ซี โอเคพี่พี เอฟ ซี ผมเนี่ยผมขอตัวเดินทางกลับก่อนเลยนะพี่พี เอฟ ซี นะ ก็ มันก็ไม่ได้มีอะไรนะผมก็ขึ้นมาหาน้องบุญช่วยนะแล้วก็ไม่เจอนะ ก็ ผมขอตัวเดินทางกลับก่อน ไงผมเนี่ยจะอัปเดตเรื่องข่าวน้องบุญช่วยให้ทีเนี่ยถ้าผมไม่เจอจริงๆเนี่ยพรุ่งนี้เช้าเนี่ยผมคงจะเดินขึ้นไปที่บนยอดเขาเนี่ยที่ เก็บกระดูกของพ่อพ่อของน้องบุญช่วยนะ เพราะเนี่ยผมเดินทางขึ้นไปเนี่ยมันไกลมากแล้วนะ อันตรายด้วยมืดด้วยขึ้นมาคนเดียวด้วยนะ โอเคพี่ เอฟ ซี ก็ขอตัวเดินทางกลับก่อนนะใครที่ชอบคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วก็หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะ อย่าลืมติดตามพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ผมจะขึ้นไปหาน้องบุญช่วยอีกทีนะ โอเคไป